ธุรกิจที่เป็นงานประจำเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ผมเปลี่ยนตัวเองอันหนึงเลยนะช่วงเวลาที่รู้จักโอกาสนี้คือการมาเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ผมไม่เคยปฏิเสธเรื่องการเรียนรู้เลยนะครับ ผมอยู่ไกลถึงโคราชนะครับ บางครั้งบางทีวันศุกร์มีคอร์สดีๆเนี่ย ผมบึ่งตรงเลยนะครับ ผมรีบปิดจบโปรเจกต์อะไรนู่นนี่นั่นเคลียร์งาน กลับมาเรียน Academy ที่ Universe Network ปรบมือให้กับความเพียรพยายามการเรียนรู้ของตัวเอง นะ ก็พยายามอยากเปลี่ยนตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ รูปในช่วงสมัยตอนทำแรกๆ ถ้าเป็นคอร์สก็จะเป็นคอร์สประมาณ F3 นะครับ แล้วก็ไปเรียนรู้ที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะเป็นเห็นคุณติ๊กไหมครับ คุณติ๊กพี่ต๊อกแล้วก็ผมคุณตุ๊กนะครับ ก็ไปเรียนรู้นะครับ แล้วก็มีอะไรเราเข้าโหมดของการเรียนรู้ แล้วก็มันทำให้เราเพิ่มพูนประสบการณ์นะครับ จริง ๆ แล้วผมเห็นเลยว่าสิ่งที่ผมเลือก Universe Network นี้อุดรูรั่วในธุรกิจเดิมๆผมทุกอย่าง ธุรกิจเดิมๆเนี่ยผมคุยกับเพื่อนเสมอเลย เฮ้ยแบบเราทำไปเออมันแบบโอเค ช่วงเวลาเงินหมุนนู่นนี่นั่นมันก็ยังพอมีเงินเข้ากระเป๋าทำไม่เจ๊งก็บุญแล้วนะครับ คุยคำนี้เสมอเลย มันเป็นเหมือนกฎแรงดึงดูดครับว่าไม่เจ๊งก็บุญแล้วเนี่ยผมเล่นแค่เสมอหรือไม่ก็เล่นให้แพ้ ใช่ไหมครับ นึกออกไหมครับ ไม่เจ๊งก็บุญแล้วทำแค่นี้เอง ไม่เคยคิดจะขยายต่อหรืออะไรเลยนะครับ ให้มันคลองประคองตัวไปนะครับ แต่ผมเห็นธุรกิจนี้คือหลักการโฟกัสนะครับ หลักการโฟกัสตัดทางเก่าเผาสะพานทิ้งผมทำเรื่องนี้จริง ๆ นะครับ ผมลาออกมา full time ตอนผมตำแหน่ง Key Business Associate นะครับปรบมือให้การตัดสินใจของผมด้วยครับ ผมว่ามันยิ่งใหญ่มากนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเองนะครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นช่วงที่ผมมาศึกษาเรียนรู้แบบพาร์ทไทม์ประมาณสัก 7 เดือนถึง 9 เดือนประมาณนั้นนะครับ ช่วงนั้นเองเกิดอะไรกับผมกับธุรกิจคาราโอเกะครับ ก็คือ มีอยู่เพลงหนึ่งซึ่งมันเป็นเพลงที่ไม่อยู่ในลิขสิทธิ์ที่ผมปิดเอาไว้กับตู้ครับผมปกติผมปิดแกรมมี่กับ RS นะแล้วก็มีเพลงหนึ่งที่ฮิตมากนะครับ ชื่อเพลงผมเอาแครอทมาฝากเคยได้ยินไหมครับนะเคยไวนี่ไหมตอนนี้นักร้องเป็นสาวแล้วนะครับ ตอนนั้นเขาจะเป็นเด็กๆนะครับ ใส่ไปเพลงเดียวนะครับ ซึ่งไม่ใช่แกรมมี่ RS เป็นค่ายแมงป่องนะครับ แมงป่องตัวนั้นต่อยเจ็บมากครับ ก็ไปต้องไปเสียค่าลิขสิทธิ์แล้วก็ประกันตัว น้องที่ทำดูแลตู้ออกมาด้วยครับ เป็นเงินถึงประมาณ120,000 บาทนะครับ มันก็ทำให้ผมว่าโอ้ช่องโหว่มันเยอะมากนะครับ แล้วธุรกิจที่ผมดำเนินไปเนี่ย ผมไม่กินแครอทประมาณปีหนึ่งเลยนะ ธุรกิจที่ดำเนินไปเนี่ยนะครับ สักพักเนี่ยมันมีคาราโอเกะคือผมบอกคุยกับผู้จัดการห้างเลย ผมขอเจ้าเดียวได้ไหม จริง ๆ แล้วตอนนั้นรับปากครับ แต่จริง ๆ แล้วไม่ให้เจ้าเดียวนะครับ มีคู่แข่ง มีคู่แข่งเธอจะได้พัฒนานะครับ เธอจะได้พัฒนาโซนปรับโซนนะครับ ย้ายโซนนะครับ ก็คู่แข่งมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายเป็นแบบเหมือนเขาคลีนคาราโอเกะคือเป็นของค่ายยักษ์ใหญ่เองนะครับ ก็มาแข่งสู้ นั่นหมายความว่าผมต้องจบไหม ผมต้องจบธุรกิจนี้ไปเหมือนกันนะครับ เป็นแบบนั้น car care นะครับ เด็กลูกจ้างนะครับผมพามาจากโคราชเป็น รุ่นน้องนะครับแล้วก็มาอยู่กินที่ปั๊มนั้นนะครับสุดท้ายถึงช่วงเวลากลับบ้านเขาให้บอกเขากลับบ้านนะครับแต่เขาไม่กลับมาอีกเลย นะครับผมก็ประสบปัญหาอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับจนแบบเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าผมกับที่นี่เนี่ยมันขึ้นขึ้นขึ้นนะครับกับที่เดิมมันลงลงลงแต่ในขณะเดียวกันที่ผมพัฒนาตัวเองนะผมจะบอกว่าผมงานเซลล์หรืองานขายผมยิ่ง peak ครับผมเปลี่ยนตัวเองอย่างชัดเจนเลยนะครับในมิติของสายสัมพันธ์ในมิติของการทำงานการพูดคุยการสื่อสารนี่มันดีขึ้นมากๆนะครับผมตอนตัดสินใจลาออกจริงผม top performance sales ด้วยปรบมือให้กับผมได้ไหมครับนะช่วงเวลานั้นนะครับ ก็ตัดสินใจออกมานะครับลุยมันต้องทำให้สำเร็จนะครับนะก็จริงๆแล้วหลักการจริงๆเนี่ยผมจะบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมได้นะครับในหลายๆคอร์สอย่าง F4 ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย F4 นะครับผมได้เป้าหมายชีวิตนะครับผมมีเป้าหมายชีวิตทุกครั้งที่ผมขับรถจาก SCB กลับบ้านนะครับผมคุยกับคุณตุ๊กเรื่องเป้าหมายความฝันจะทำยังไงให้ธุรกิจเติบโต